สาม สี่
ลำลองยาวประวัติความเป็นมาของคณะครุศาสตร์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ได้ 100 กว่าปีมาแล้ว ดังนี้ ฟังเด้อ เป็นลำลอง ลูกไผก็ได้ลำนำกันให้มันได้หมดล่ะ ให้นัดเดียวนะลำดีหลายกับอีนางจ๋า โอ้ย ฟังเอ๋ยฟัง ฟังประวัติความเป็นมา นี่มันสิหยุด ของคณะครุศาสตร์หมู่เฮานี้มีมานานฮอดกระทั่ง พร้อมกับการจัดตั้งมหาวิทยาลัย นี่มันก็หยุด ราชภัฏอุบลราชธานี ได้ 100 ปีกว่าแล้ว มาถึงเท่าฮอดสุวรรณตือไทยเอา ลานาย เรื่องบัดนี้ระหว่างปี พ.ศ. 2458 พุ้นละเจ้าได้ก่อตั้งใหม่นั้นโรงเรียนฝึกหัดครูเด้อครับ ดอกเมื่อในวันที่ 26 พฤษภาคมพุ้นเด้อท่าน ของโรงเรียนฝึกหัดครูเพิ่นตั้งขึ้นใหม่ๆ มีนักเรียนเพียง 15 คนเท่านั้น ป่านนี้ก็บ่พอ ได้จัดนักเรียนออกเป็นสองพวกนั้น นักเรียนบำรุงนอกมี 10 คน นักเรียนบำรุงในมี 15 คนเด้อ ตั้งแต่ในสมัยพุ้น ทางกระทรวงศึกษาธิการเพิ่นได้อนุมัติจัดตั้งโรงเรียนขึ้นมาใหม่ ชื่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ให้จื่อไว้สมัยพุ้นว่าต่อมา นี่สิว่าไปสิ อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นนา ตั้งอยู่บ่อนเมืองอุบลเฮาแล้ว อยู่ในความดูแลของโรงเรียนเตรียมอุดมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่คราวสมัยพุ้น โดยมีนายประสิทธิ์ สุนทโลทกบ่ เป็นดอกครูใหญ่ มีอาคารตั้งใหม่มีหกหลังเท่านั้น พอได้เป็นบ่อนเรียน ปี พ.ศ. 2489 เพิ่นได้อนุมัติให้ได้มาเปิดการสอน จากกระทรวงศึกษาธิการ ชั้นมัธยมศึกษาตั้งแต่ในคราวนั้น ปีที่ 7 ปีที่ 8 หมู่เฮาหั้นเพิ่นลงเพิ่มโรงเรียนขึ้นมาใหม่ เพิ่มโรงเรียน ในจังหวัดอุบลราชธานีบ่ทันได้ใด ก็ได้คราวเดียวน้อยได้ยุบไป ยุบโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในครั้งนั้น โรงเรียนอยู่บ่มีสอน ปี พ.ศ. 2490 กรมสามัญศึกษาเปิดโรงเรียนฝึกหัดครูอีกต่อไป อีกต่อมาในคราวนั้น โดยมาใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานั้นหลังเก่า ทางกระทรวงศึกษาธิการอนุมัติเงิน 50,000 บาทถ้วนๆ มาซ่อมแซมในครั้งนั้นเริ่มสอนได้ว่าต่อมา ในระหว่างวันที่ 1 มิถุนายนครั้งนั้นนา 2491 คือ พ.ศ. มีครูสอนอยู่แปดคน ผู้สอนสมัยนั้น โดยมีนายประสิทธิ์ สุนทโรทกหันมาเป็นดอกครูใหญ่ มีสองหลักสูตรเด้อ ให้จื่อไว้สมัยพุ้นอีก หากบ่หลาย ตอนมีมาสอนมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้มาเรียนอยู่ในสมัยนั้น รับนักเรียนที่จบแล้วมัธยมศึกษาปีที่ 6 มาเรียนต่ออีก 1 ปีเด้อ เท่านั้นได้มาเข้าแม่นฮ่ำเฮียน นักเรียนฝึกหัดครูรุ่นแรกนั้นล้วนตั้งแต่เป็นชายหมด มีอยู่ 60 คนล้วนแต่เป็นชายนั้น แบ่งหลักสูตร สูตรละ 30 คนหั้น ให้รอฟังไปอีกต่อ คณะครุศาสตร์ยังอีกหลาย พ.ศ. ฟังก่อนสองพุ้นละเจ้าสิมาเว้า เล่าสู่ฟังสิเป็นเท แม่นจั่งใดใส่บ่ไม้ละนาย ก่อนที่สอง ประวัติความเป็นมาของคณะครุศาสตร์ โอ้ย ละนะ โอ้ย ละนะอาย ฟังอีกก่อนพี่น้อง นักปราชญ์ครูอาจารย์ โรงเรียนฝึกหัดครูมีแต่ชายแม่นทั้งนั้น ยังมีโรงเรียนสตรีฝึกหัดครูประกาศนียบัตรพร้อม ในจังหวัดอุบลละ อุบลมีอีกโรงเรียนหนึ่ง เริ่มเปิดสอนในนั้นพี่น้องบ่มีได้แม่นอยู่นาน พ.ศ. 2479 พุ้นตัวท่านสอนหลักสูตรประกาศนียบัตร ปัจจุบันมีอาคารอยู่ด้านหลังของโรงเรียนอนุบาลอุบลเด้อราชธานีพุ้น โดยมีนายเสนอ นาละคนเอาเด้อท่านมาดำรงเป็นครูใหญ่ ได้อนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดตั้งโรงเรียนประชาบาล อยู่โรงเรียนฝึกหัดครูอยู่หม่องนี้ก็เลยตั้งชื่อใหม่เด้อ หม่องนี้ต้องว่าเป็น หาซื้อโรงเรียนเทพพรหมภูมิเด้อ ซื้อโรงเรียนเทพพรหมภูมิเด้อผู้ข้าเด้อ ได้รับดอกมาสอน เป็นโรงเรียนสาธิตแห่งเดียวบนนี้ ได้ดำเนินต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ละท่านได้ตั้งมาแต่นั้น ฮอดปี พ.ศ. 2522 เพิ่นได้ยุบเลิกถิ่ม เดี๋ยวนี้หากบ่มี ปี พ.ศ. 2497 ว่านี้ ฮอด พ.ศ. 2498 พอดี มีหลักสูตรเด้อนายได้เปลี่ยนไปตามกาลนั้น มีโครงการพัฒนาขึ้นมาเรื่อย โรงเรียนฝึกหัดครูแบบรูปใหม่ โดยได้ความร่วมมือจากของรัฐบาลไทย กับองค์กรยูเนสโกนั้นได้มารวมดอกร่วมนำ เพิ่นได้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาจากต่างประเทศพุ้นให้มาซอยดำเนินการ โรงเรียนฝึกหัดครูจึงเจริญออกมาเรื่อย แต่ พ.ศ. 2501 ถึง พ.ศ. 510 511 พุ้นเปิดหลักสูตรขึ้นมาใหม่ ฮอดปี พ.ศ. 2518 นี้ก็ได้มีหลักสูตรดอกไม้มา กรมการฝึกหัดครูนั้นนา ก็เลยเรามีสาขา เปิดวิชาเป็นคณะแผนกเฮียนนั้นหลายด้าน หลายสาขาวิชานั้นมีแผนกสำคัญเด้อต่างๆ มีคณะครุศาสตร์ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาได้ฮอดสู่วัน หลายคณะว่านั้น หลายสาขาว่านั้น บ่ทนเล่ามันหลาย พัฒนาการเรียน พัฒนาการสอน หลักสูตรเด้อบ่หยุดยั้ง จนมาถึงทุกวันนี้ 100 กว่าปี สี่บกบง ปี 47 ปี 49 ฮอดปี 52 ปี 53 ปี 54 ไล่ไป ได้เปิดสอนหลักสูตร 5 ปีรุ่นหนึ่งนั้น สมัยพุ้นตั้งแต่นั้น ได้เปิดสอนหลักสูตร 5 ปีรุ่นหนึ่งนั้น สมัยพุ้นตั้งแต่นั้น เปิดหลักสูตรปริญญาเอกนิรทาน สาขาแห่งวิชาการบริหารการศึกษา เปิดหลักสูตรปรัชญาดุษ ปรัชญาดีเนาะ
ค่ะ
ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต มาฮอดปัจจุบันนี้ มีหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตพร้อมในสาขาวิชาการนั้นต่างๆ ของประถมศึกษา มาจนฮอดเด้อมื้อนี้ มีในปึง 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 โปรดอ่านดูเด้อคุณครู เด้อนักเรียนเฮาเอ้ย ใกล้ไว้ หนึ่งละพ่อบ่ห่วงเรื่องทำนอง ทำนองทั้งสองคนพ่อคิดว่าลูกลำได้ แต่พ่อห่วงจังหวะห้องมัน ให้ว่าตามห้อง คือพ่อว่าเพราะกลอนลำนี่มันเป็นกลอนลำทางวิชาการ แล้วก็มันบ่สามารถสิว่าได้คือหมอลำ เฮาไปลำอยู่ฮ้าน ไปลำที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนให้ อันนี้มันเขียนตามหนังสือที่มีประวัติมา มันก็เลยเป็นกลอนลำที่เป็นทางวิชาการมากกว่า ให้ลูกพยายามลงห้อง ห้องหยุดใดหยุด หยุดไว้แล้วก็ว่าต่อนะ อย่าง พ.ศ. 2549 47 40 52 53 นี่ว่าต่อไปโลด ว่าต่อไปโลด ว่าต่อไปโลด ว่าก็ไปลงเอาคือพ่อน่ะ สิลงแบบใดก็ได้ ลงแบบโตก็ได้ ลงแบบเจ้าของถนัด สำคัญแต่เนื้อหาสาระนี่ ให้มันลงห้อง เท่านั้นล่ะลูก แล้วพอกลับมาจากตัดสินโปงลาง แล้วพ่อจะเข้าไปเบิ่ง ต่อไปนี่พ่อสิให้ พ่อสิถ่ายยูทูบพ่อนำเด้ นัดเดียว ลูกจ๋า มันต้องออก พ่อสอนอยู่ไสก็ต้องออกไปนำ พ่ออยากได้เอฟซีจากคนฟังนะครับ กับลูกพยายาม ลูกเฮ็ดได้อยู่ดอก เพราะว่าลูกก็มาฝึกสอนอยู่นี่ หลายเทื่อหลายหน ตั้งแต่เริ่มใหม่ๆ ตั้งแต่อยู่โรงเรียนพิมูลพุ้นล่ะ มาการลำลองนี่สิยากกว่าลำกลอน ลูกจ๋านี่ลำทางสั้นนี่เก่งอยู่ดอก ลำทางสั้นนี่เก่งมาก นัดเดียวนี่ลองก็เก่ง ทางสั้นก็เก่ง แต่บ่เหลือความสามารถของลูกจ๋าดอก ลูกจ๋าเก่งอยู่แล้วนะครับ พ่อเป็นห่วงแต่ห้องมันเท่านั้น ห้องความลำ ถ้าเฮ็ดตามพ่อว่านั่นแหละ หม่องเซาหันใจก็จั่งว่าไปนะครับ นี่แหละ แล้วก็เก็บกลอนลำนี่ไว้ดีๆ ถ่ายเอกสารไว้ เดี๋ยวถ่ายเอกสารไว้ แจกผู้ใดลำ ให้ลำเป็นหมดซุคนนั่นล่ะ แจกเขา มันสิเขียนไว้ว่าหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 เป็นกลอนเดียวกัน กลอนที่ 2 กับ 1 2 3 4 กลอนที่ 1 กับ 1 2 3 4 คือกัน อย่าไปลำผิดหมายเลข คันลำผิดหมายเลข ว่าไปบ่เป็นเด้ <laughs> อย่าลำผิดหมายเลขเป็นเด็ดขาด